หวีแปรงของโกล หวีแปรงอันแรกของลูกที่มะมี่เลือก ขนแปรงทำจากขนแพะที่มีความอ่อนโยนต่อศีรษะลูก ด้ามแปรงทำมาจากไม้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้ามจับถนัดมือ มะมี่ใช้นวดศีรษะลูกทุกวัน เพียงแค่หยด baby oil หรือน้ำมันมะพร้าว สูตรที่ใช้กับผิวเด็กได้ แล้วใช้หวีแปรงโกลนวดเป็นวงกลมไปทั่วๆศีรษะของน้อง ขนแพะธรรมชาตินี้เอง ที่มีสารบำรุงตามธรรมชาติเคลือบอยู่ที่ขน เมื่อนำมาหวี ทำให้ผมน้องได้รับการนวดกระตุ้นเส้นผม บำรุงเส้นผมให้ดกและเงางาม สามารถใช้ได้ทั้งน้องผู้หญิงและน้องผู้ชายเลยนะคะ แนะนำแม่ๆไปช็อปตามได้เลย ดีจริงๆ มามี่ confirm